30 นาทีเลย30 นาทีแล้วบัดเนี่ย20 ล้านเลิฟนะครับ ขอบคุณครับนะครับ <coughs> เพื่อนบีบี้เพื่อนบีบี้จอมขวัญ มานานแล้วบอกเพื่อนบีบี้จอมขวัญ ขอบคุณครับนะครับ มานานแล้วบอกหรือว่าเพิ่งมา อ้าวเพิ่งมาด้วยนะเนาะจอมขวัญคนึงนิดแก้วเก้านะขอบคุณครับนะครับ เพื่อนบีบี้นะ ขึ้นไล่วันแรกก็เจอคนมาสั่งสีสันในไร่จ้า พี่เกือบไป บ่เป็น ดีว่าน้องวิวี่ช่วยไว้ทัน <laughs> ผู้ใดเนาะบัดนี้ ผู้ใดมาสั่งสีสันเนาะดีแล้วดีแล้วมาสั่งสีสันนะ ที่ว่าอย่ามาป่วน <laughs> พี่สาครับ ขายไข่ทำไข่แตกบ้างไหมครับนะครับ จากพี่ช่างบอยนะครับ <coughs> พี่กมลรัตน์ก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับ ประตูยังเด้อไว้เกษียณเพิ่ง18 <laughs> เอาดีๆ ประตู18นี่มียัง <laughs> ประตูสวัสดีครับนะครับ จากพี่ช่างบอยนะครับ <coughs> เอามาเป็นตาสั่งเทเจ้าบ้าน อ่านอยู่ก็ได้เนาะ ว่าเจ้าบ้านอย่านินทาเด้อจังได๋มาถามว่ามานาน มานานเทพะนะ บ่แม่นบ่ได้ว่ามานานเทเนี่ยหูเพี้ยนอีกแล้ว <laughs> เพื่อนบีบี ถามว่ามานานแล้วบ่สนอก <laughs> เปลี่ยนชื่อภาษาอังกฤษจ้าช่างโจ เปลี่ยนใหม่แล้วบ่พี่กมลรัตน์นะครับ <coughs> ยินดีค่ะ ยินดีค่ะพี่สาวกมลรัตน์นะครับ จากเพื่อนบีบีนะครับ เกษียณไปแล้ว <laughs> 18 ปี แม่นบ่ประตูเกษียณไป18แล้วบ่ เกษียณ18นี่78แล้วเด้ประตู <laughs> เออ มานานแล้วนะจำบ่ได้เนาะมีหลายบ้านเนาะ จอมขวัญคนึงนิดแก้วเก้านะครับ ขอบคุณครับนะครับ เพื่อนบีบี้นะครับ <laughs> พี่ช่างบอยก็หัวบัดนี้ลุงแขกขอบคุณครับนะครับ เพื่อนบีบี้เพื่อนบีบี้ขอบคุณครับนะครับ เอายินดีครับพี่สาวกมลรัตน์นะครับ จากเพื่อนบีบี้จอมขวัญนะ ประตูกับหัวบัด <laughs> แม่นบอกประตูว่า78แล้วมั้ง สวัสดีครับลุงแขกนะครับ จากพี่เจพรนะครับ ขอบคุณน้องสาววิวีมากเด้อจากที่ช่วยแนะนำพี่เมื่อเช้านะ <coughs> จากพี่กมลรัตน์นะครับลุงแขกครับนะครับ จากพี่ช่างบอยนะครับลุงแขกสวัสดีค่ะจากพี่กมลรัตน์นะครับ ยังจอดอยู่นะช่างโจกำลัง หารางวัลที่หนึ่ง <laughs> เอามาให้ได้เด้อลุงแขกนะครับ ขอบคุณครับนะครับลุงแขกเจพรครับนะครับ จากพี่ช่างบอยนะครับจ้าพี่สาวกมลรัตน์นะครับ จากเพื่อนวิวีนะครับน้องสาวกมลรัตน์จากลุงแขกนะครับ <coughs> ช่างบอยจากพี่เจพรนะครับ พี่กมลรัตน์ลุงแขกก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับเจพรดีจ้าจากลุงแขกนะครับ เอา ทำไมมิ้นมัน ไวจัง ในคอมนะครับ ในคอมมันจะเลื่อนเร็วนะครับเจพรดีจ้าจากลุงแขก <coughs> ลุงแขกสวัสดีค่ะจากประตูนะครับ เพื่อนวิวีก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับ น้องช่างบอยจากลุงแขกนะครับ เพื่อนวิวีก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับ ประตูดีครับนะครับ จากลุงแขกนะครับ <coughs> เอามาให้ได้เด้อลุงแขกนะครับรางวัลที่หนึ่งนะครับเพื่อนวิวีคนละครึ่งบอก <coughs> พี่กมลรัตน์ขอบคุณครับนะครับ จากนาทีทั้งหมดเนี่ย37แล้ว45นาทีก็ขออนุญาตลงไลฟ์เด้อครับ กดไว้ก่อน